ครับกับสวัสดี FC แฟนช่องของเซียนนาดีสุผู้สุคนนะครับ ครับมื้อนี้ก็มาตามต่อหวยลาวพัฒนานะครับ ของเซียนป่าตาลนะครับ ครับตอนนี้เซียนนาดีก็ออกมาชมบรรยากาศนะครับ โขงชีมูลนะครับอำเภอเมืองกุมภวาปีนะครับ สวยงามบ่พี่น้อง อันนี้ก็คือมีแตะน้ำทั้งหมดนะครับ สุดหูสุดตานะครับ <coughs> นี่ครับบรรยากาศอยู่กลางทุ่งหนองหันนะครับ ทุ่งหนองหันนะครับ <coughs> บ้านเซียนนาดีเอิ้นทุ่งหนองหันนะครับ อยู่ระหว่างกุมภาวา ออกจากตัวเมืองกุมภาวาอำเภอเมืองกุมภาวาออกมาก็อยู่ประมาณ1 กิโลนะครับ ออกมามันก็เชื่อมต่อกันนะครับ กับกุมภาวาปีนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศ <coughs> สวยงามนะครับ บรรยากาศ ครับเฮาชมบรรยากาศไปก่อนนะครับเฮาจังค่อยเบิ่งตัวเลขแนวทางของเซียนป่าตาลไปนำกันนะครับเด้อนี่ครับเพิ่นยกสะดุ้งสะดุ้งใหญ่ครับ เดี๋ยวเซียนนาดีสิ <coughs> พาพี่พาน้องเฮาเข้าไป เบิ่งไปชมนำกันนะครับ ที่เขาไปหาเพิ่นใดบ่บุค่าน้ำครับเพิ่นกำลังยกสะดุ้งใหญ่นะครับ นี่หลังนี้กำลังยกขึ้นครับนี่ ซูมเข้ามาให้พี่น้องเบิ่งไกลๆกัน ครับนี่เพิ่นกำลังยกครับ งามครับทุ่งหนองหานครับ บรรยากาศทุ่งหนองหานครับพี่ อันนี้ก็เป็นรอบโค้งชีมูลนะครับ รอบโค้งชีมูล บรรยากาศรอบโค้งชีมูลเด้อครับเด้อนี่ครับเซียนนาดีเดินทางมากลุ่มเพราะว่านะครับ ก็เลย มาทางลัดมานำโขงชีมูลริมโขงชีมูลครับ เป็นถนนลาดยางนะครับ ถนน นี่ครับ ถนนลาดยางรอบโขงชีมูลนะครับ เป็นจุดท่องเที่ยวหม่องหนึงนะครับ นี่เพิ่นเอิ้นทะเลบัวแดงนะครับ ทะเลบัวแดงก็อยู่นี่แหละครับแต่ว่าตอนนี้น้ำท่วมนะครับน้ำท่วมบ่เห็นใบบัวนะครับ เพราะว่ามันน้ำฤดูน้ำหลากนะครับน้ำไหลครับน้ำจากบ้านเซียนนาดีลงมาก็จะมาอยู่ร่วมตัวกันลงมาอยู่นี่เบิดครับน้ำม่วนหมู่น้ำทั้งหลาย เวลาน้ำท่วมน้ำหยังก็จะมาท่วมอยู่พี่ขาวเปี้ยเลยครับในน้ำครับก็จะมาอยู่ ครับ ชมบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็สะดุ้งใหญ่ครับเพิ่นสิมาตึกเวลาน้ำมากน้ำหลาย ปลาขึ้นนะครับปลาขึ้นแต่ละเทื่อนี่เพิ่นได้เทื่อละเป็นกระสอบนะครับเวลาเพิ่นตึกยามได้หลายๆ อันนี้ก็ซูมเข้ามาให้เบิ่งใกล้ๆเด้อครับ อันนี้บรรยากาศ ครับสำหรับเลขแนวทางมือนี้ครับเป็นมือหวยออกนะครับมือหวยรัฐบาลหวยรัฐบาลลาวนะครับ หวยลาวพี่น้องไปเยี่ยมลาวมือนี้ครับไปเที่ยวลาวกัน ครับ สำหรับตัวเลขของโอ้เพิ่นได้หลายนะครับปลา ได้หลายครับ ปลาอีหยังบุ หลายตัวอยู่ครับเพิ่นยกขึ้นแต่ละเที่ยว ที่ไปถามสื่อเพิ่นอยู่ ครับ นี่คือบรรยากาศ ทงหนองหานนะครับหรือว่าทะเลบัวแดงนะครับ แต่ว่าตอนนี้บัวแดงบ่มีนะครับน้ำท่วม ทะเลบัวแดงจะมีช่วงหน้าร้อนนะครับหลังจาก สิเข้าหน้าหนาวนะครับ เกี่ยวข้าวแล้วสิเข้าหน้าหนาว <coughs> หน้าหนาวแล้วก็มาเข้าหน้าร้อนครับทะเลบัวแดงอยู่จุดนี้นะครับแดงจึ่งครึ่งเลยสิงามครับ ตรงนี้เซียนนาดีก็เคยมา เบิ่งมาชมอยู่นะครับทะเลบัวแดงตรงนี้ ครับบรรยากาศสวยงามครับ ครับสำหรับตัวเลขลาวพัฒนาของเซียนป่าตาลนะครับรอบนี้ก็ ครับวิ่งลูดนะครับ วันพุธที่9สิงหาคม2566นะครับ ครับวิ่งลูด8กับ6นะพี่น้องเด้อครับ8กับ6ครับ8กับ6ชุดจับคู่มี63 64 73นะครับ74 83 84นะครับผลงานของเซียนป่าตาลรอบที่แล้วนะครับออก17นะครับ ออกตัวกลับแต่ว่า ถือว่าแม่นสุดยอดนะครับของเซียนป่าตาลนะครับกำลังมาแรงนะครับ ครับให้ FC เฮาแคปหน้าจอให้ซะก่อนนะครับเซียนนาดีสิพาพี่พาน้องเฮา ไป ชมบรรยากาศอีกนะครับ ครับนี่คือบรรยากาศทะเลบัวแดงนะครับ ครับ ทางเขต ภาคอีสานก็เป็นจั่งซี้แหละครับหาอยู่หากินแบบธรรมชาตินะครับ เพิ่นก็ปลูกกล้วยปลูกหยังไว้นำริมโขงชีมูลนะครับของหลอกของไผของมัน โอ้ยสิลงไปหาเลาได้บ่ล่ะนี่ต้องขี่เรือลงไปเดะนี่ ว่าจะไปถามซื้อปลานำเพิ่นนะครับเดี๋ยวเราไปหาจุดทางหน้าได้ครับ ถ้าเขาลงไปบ่ได้เราก็บ่ลงนะครับเพราะมัน น้ำมันลึกนะครับ ครับเบิ่งชมบรรยากาศไปนำกันนะครับ โอ้เพิ่นต้องพายเรือลงไปนะครับจั่งค่อยสิได้ อันนี้คือต้องพายเรือลงไปเด้อครับเด้อจั่งค่อยสิได้ ไปเบิ่งสะดุ้งหลังอยู่ทางหน้าก่อนครับ โอ้ยว่าสิลงไปถามซื้อปลาเพิ่น บ่ได้ครับลงไปบ่ได้ต้องนั่งเรือลงไปอีกนะครับ ต้องนั่งเรือลงไปถึงจะได้นะครับ ครับบรรยากาศ งามบ่ครับพี่น้อง สวยงามครับ ครับไป หาเลาะเบิ่งทางหน้าต่ออีกนะครับเพราะว่า ทางหน้าอาจจะมีปลาขึ้นมาขายนะครับ ครับเซียนนาดีก็จะพาพี่พาน้องเฮาชมบรรยากาศทุ่งหนองหานไปนำกันครับ งามครับมาหาเที่ยวยามมื้อแลงนี่โอ้ยบรรยากาศดีพี่น้อง มีไฟสว่างติดไว้นำถนน ตลอดเลยนะครับ ครับท้ายคลิปนี้เซียนนาดีก็ขออวยพรให้พี่ให้น้องเฮาสู่ผู้สู่คนนะครับโชคหมานไปนำกันกับหวยลาวพัฒนาเซียนป่าตาลนะครับเด้อ ครับ บ่ได้เขียนตัวเลขบรรยายให้พี่ให้น้องนะครับต้องเขียนไว้แล้วเซียนนาดีเขียนไว้แล้วก็เลยมาบรรยายสู่พี่สู่น้องเขาฟังนะครับ ครับ ครับให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจออีกแล้วครับเด้อ ครับลาวพัฒนาเซียนป่าตาลนะครับ ครับเด่น63คู่เดียวนะครับ <coughs> ตัวเด่นเพิ่นนะครับรอบที่แล้วก็บ่ออกนะครับเฮาก็ ตัวบ่เด่นเฮาก็ เอาไปลุ้นไปเสี่ยงได้นะครับ มีโอกาสออกนะครับของเซียนป่าตาลนะครับ ครับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆไปนำกันครับเซียนนาดีก็ขอ อวยพรให้พี่ให้น้องเฮาสุผู้สุคนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมดังปรารถนานะครับ สวัสดีครับ